สวัสดีครับ วันนี้ จะพามารู้จักกับ บอนด่างนะครับ เอยบอน บอนหูช้างก้านลายนะครับ ลักษณะของบอนหูช้างก้านลายคือ นี้นะครับ ใบ ก้านจะลายลายอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับใบจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะใบนะครับ บอนหูช้างก้านก้านลาย ราคาก็ แล้วแต่คนซื้อเลยนะครับ บางวันก็ราคาสูง แล้วแต่ที่เขาไลฟ์สดเลย อ่ามีบางที่เขาก็ไลฟ์สด ขายราคาไซส์เนี้ย ห้าร้อยหกร้อย ก็มี แต่แต่สำหรับของผมคือ ถ้าเกิด ใครติดตามผมเนี่ยราคาไซส์เนี้ย คือบอกว่าร้อยเดียวก็ได้หรือว่าแบบเวลาไม่มีไม่มีตังค์หรือว่าชอบสะสมเนี่ย ขอฟรีก็ได้นะครับ ขอฟรีก็ได้ถ้าจะส่ง ส่งเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่า บอน หูช้าง ก้านลาย ลักษณะนะครับ ลักษณะก้านจะลายนะครับผม ลักษณะก้านจะลาย อันนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีหรือว่าอยากได้ ได้ครับเดี๋ยวจัดส่งซ้ายนี้ให้ก็ได้ แล้วลักษณะหูช้างก้านลายคือนี่ครับ แค่ก้านจะลายแค่นี้นะครับ เป็นไม้อยู่ในตระกูลบอนยักษ์ต้นสูงประมาณขนาดสักประมาณ สูงสุดนะครับ สามถึงสี่ เมตรนะครับผม สามถึงสี่ เมตรเพราะว่าเราจะมีท้ายคลิปก็จะมี รูปใหญ่ให้ดูอยู่นะครับท้ายคลิปจะจะมีเอ่อ จะมีคลิปใหญ่ให้ดูอยู่เพราะว่า เอ่อคลิปเอ่อ ไซส์ใหญ่อะเราไม่สามารถเอามาถ่ายข้างในได้ ก็เราก็เลย ต้องถ่ายข้างนอก แล้วเอามาทำใหม่ข้างใน นี่นะครับ หูช้างหูช้างก้านลายนะครับ ลักษณะแค่ก้านลายเองเหมือนกับบอนทั่วไปแล้วครับแต่ว่าเป็นบอนหูช้างคือบอน บอนใหญ่ครับ ก้านจะลาย ที่อื่นผมเห็นเขาไลฟ์สดขายนะวันนี้ อ่าราคาไซส์เนี้ย จะอยู่ในราคาเจ็ดแปดร้อยครับ แต่ถ้าเกิด เป็น สมาชิกติดติดตามผมนะ ราคานี้คือ แล้วแต่จะให้เท่าไหร่ครับผม แล้วค่าส่งออกเองแล้วแต่ครับผม ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีจะให้แต่ก็มีเยอะครับผม หรือว่าใครต้องการแบบหน่อใหญ่ๆอย่างเงี้ย มีครับเอาแต่หน่อก็มี หรือว่าแต่ไข่ก็มี ไข่วันนั้นแกะส่งไปให้พี่ที่ประจวบ ส่งไปให้ฟรี ใหญ่กว่านิ้วโป้ที่ถ่ายให้พี่เขาดูนะ ที่ว่าดูด้วยกันนะ โอเคนะครับผม ไฟก็จะออกแบบ นี้นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครชอบสะสมได้ครับขอไปได้ ก็ราคาก็แล้วแต่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพราะเนื่องจาก อ่าเวลาเวลาผมไม่รู้เงี้ย ผมไปถามเขาในเฟซ ในไลน์ เขาไม่ตอบผมไม่บอกผมนะครับว่าเป็นบอนอะไรเขาบอกเขาไม่รู้แต่ก็คือเขาสามารถไลฟ์ขายได้ว่าชื่ออะไร ผมก็เลยค่อยๆติดตามไปสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม ตัวนี้คือบอน หูช้างก้านลาย โอเคนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับแล้วก็จะมี เลมอนเดี๋ยวก็จะมีเลมอนมาแจกเหมือนกัน โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ครับผมลักษณะของใบใหญ่นะครับนี่ครับต้นใหญ่ ดูนะครับดูมือนะครับนี่มือแค่นี้เดียวเอง นะครับ เป็น ก้านลายเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นต้นใหญ่ เป็นก้านลายเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือต้นใหญ่ที่ว่าเราถ่ายข้างนอก มาให้ดู <coughs> นี่เป็น ก้านเออ หูช้างก้านลายนะครับ ลักษณะนะครับผม ใบจะสีเขียวนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ใบเขาจะเขียวเขียวเข้มเลย ลักษณะนะครับใบจะเขียวเข้ม แล้วก็นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูข้างใน เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้ดูครับผมถ่ายใกล้ๆให้ดูว่าต้นใหญ่กันก็ลายนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าคือ ลายลายจะไม่เหมือนกับต้นเล็ก ใช่ ลายจะไม่เหมือนกับต้นต้นเล็กนะครับโอเคนะครับเห็นไหมครับ ใบสีเขียวเข้มแล้วก็ใบใหญ่มาก นี่นะครับ ใบใหญ่มากแล้วก็ต้นก็สูงมากอันนี้ก็น่าจะประมาณ สองเมตรนะครับ ต้นเล็กต้นนี้ก็น่าจะประมาณ สองเมตรนะครับ ดูมาดูต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ก็สูงครับ นี่เห็นไหมครับเสาไฟ เห็นไหมครับต้นใหญ่โอ้น่าจะประมาณ สามเมตรได้นะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยครับผม